สวัสดีครับแมนซีครับ คุณแมนซีไปโดนอะไรมาครับ สิงโตกัดครับ สิงห์พังงาน 1-0 แมตตี้แคทกัดสายพันธุ์แอสตันวิลล่านี่ว่าเอ๊ะแต่ฮาแลนด์ไม่ได้อยู่ในใบในระบบก็ไม่มี ปกติจะเขียนชื่อนี้เผื่อไว้ตั้งแต่ซักประวัติเลยเนี่ย สัปดาห์นี้ไม่มีครับหาให้ตายก็ไม่เจอครับ อ๋อ ไม่ได้ลงเหรอ ไม่ได้บอลครับ ได้โหม่งไปลูกหนึ่งมั้งเบาๆ กับสไลด์เข้าท้ายเกม อ๋อ เข้าประตู เข้าเสาประตูครับ อ๋อ บอลไข่ฮาแลนด์นี่แหละครับ โดนเต็มเป้า เข้าเต็มแท่ง กินแล้วก็จุกแทน แต่บอลอยู่ในประตูนะครับ อ๋อ เป็นประตูนำหน้าก่อนด้วยจุกฟรีเลย โอ้ยเฮีย กูมีอะไรถูกบ้างเนี่ย เดาแม่งผิดหมดเลย แล้วฮาแลนด์เป็นไงบ้างอะอ้าวก็จุกดีหมอ หน้าเขียวเลย ประตูก็ไม่ได้ แถมไข่ก็ไม่รอด กูจะปวดแทนเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจ่ายยาให้ แป๊บเดียวหาย ส่วนไอ้ลอนดอนสีแดงๆนี่ป่านนี้ยิ้มแฉ่งแล้ว มียากดประสาทพอจะกดอันดับให้มันร่วงมาไหมครับ กดอันดับไม่มี มีแต่กดโหวตไบรท์ไร้ไขมันให้ได้รับรางวัล TikTok Award โว้ย ไอ้หมอฮาแลนด์กูไข่แตกนี่จะให้กูโหวตมึงอีก ตอนนี้คะแนนโดนแซงอยู่ฮะ หมอจำเป็นจริงๆ ช่วยๆกันนะเรือใบนะ อย่ามาให้กูช่วยตอนชนะไว้ชิบหาย โอ้ยแมลงสัตว์กัดต่อยเยอะกับชิบหายช่วงนี้ ทำอะไรกันนะครับหมอโหวตไบรท์ไร้ไขมันให้ได้ TikTok Award แน่มึงกลับไม่ให้กูพูดอะไรก่อนเลยเหรอ ก็มึงดูไม่ป่วยนี่หน้าไม่เห็นออกเลย เอ้า ผมป่วย เข้าหน้าหนาวแล้ว ผมหนาวตัวสั่นเลยเนี่ย อยู่บนสุดของตารางเลย อยากหายมันก็ลงมาสักระดับสิให้คนอื่นเขาเกิดบ้าง <laughs> ต่อให้ผมล่วงไปใครจะขึ้นมาไอ้เหี้ยลำพังยังโดนสัตว์กัดต่อยกันอยู่เลยเนี่ยที่สองอะต่อผมอะจะไปบอลมัดเลย ที่เหลือไปไหนกันหมดไม่รู้หาไม่เจอ เจอใครมาพาเลทครับหมอ เพื่อนเตือนแต่ก่อนเตะแล้วบอกแข็งบอกแข็งแข็งอะไรกูยัดเอเซ่ใส่ไปลูกหนึ่งตะข่ายแทบขาด 1-0 ครับ ชนะลูกเดียวบ่อยๆ แต่ก็ชนะตลอด มึงนี่ฟอร์มแชมป์ชัดๆ ขอให้เป็นปีที่ดีจริงๆสักทีนะ อันนี้หมอพูดจากใจ ขอบคุณครับ อย่าเพิ่ง อะไร ผมได้แล้วนี่ไงโหวตแล้ว ไม่ใช่ สมุดสะสมลูก set piece มาสะสมหน่อยแล้ว กูอีกแล้ว แต่นี่ไม่ใช่เตะมุม set piece เตะลูกเปิดนี่กูนับหมด สะสมได้ต่อเนื่องจริงๆเลยนะมึงไง สวัสดีครับหมอ สเปอร์ครับ โอ้ยวันนี้ขยันมากันจังวะ ไปโดนอะไรมาเนี่ย อ๋อ <coughs> เจ็บคอนิดหน่อยครับ พอดีกินทอฟฟี่ไป3 เม็ดชุ่มคอเลย ชนะเอเวอร์ตัน 3-0 ฟันเดอร์เฟน2 ซา 1 แล้วกูจะรักษาเหี้ยอะไรให้มึงเนี่ย จริงๆปล่อยให้มันหายเองก็ได้ใช่ไหมครับ เห็นเขาบอกว่าจะทอฟฟี่ติดคอกัน ไม่เห็นติดเลยกูกลืน3 เม็ดเต็มเลยเนี่ย ยูฟ่าการสัปดาห์มันยังก่อยกว่าใครเขาอยู่แล้วไหนในลีกโหดจัง ขึ้นที่ 3 แล้วครับเผื่อหมอไม่รู้ เก่งมากครับวันหลังไม่ต้องมาหาหมอก็ได้นะอาการแบบนี้น่าละลื่นกว่าไอ้นอนนี่เอานี่ไปโหวตด้วย <laughs> โหวตแน่นอนครับเพราะอะไรหลังๆกูได้ออกกล้องเยอะไงไม่ตัดบทกูละแต่ก่อนเออาตัดกูนะได้คะแนนไก่เดทองไปเต็มๆผมชนะก็ต้องโหวตสิครับ <laughs> และที่แพ้มาต้นคลิปนี่มันจะโหวตให้กูไหมเนี่ย สวัสดีครับหมอช่วยผมด้วย สวัสดีครับคุณแมนยูเป็นอะไรมาเนี่ย โอ้โหเจ็บตีนครับหมอ